ครับในส่วนสุดท้ายนี้ครับหลังจากที่เราแยกกันดูไปสำหรับเนื้อหาหลักครับในแต่ละหมวดไปแล้วนะครับก็จะได้มาสรุปกันไว้ตรงนี้ครับสัก 2-3 นาทีนะครับเพื่อที่ความเข้าใจการเรียนรู้ความรู้ที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยนะครับมันจะได้มาประกอบเป็นภาพเดียวกันนะครับถึงการเติบโตนะฮะการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในกัมพูชานะครับไปเริ่มดูตั้งแต่เรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจเลยนะครับใหญ่เป็นอันดับท้ายๆในอาเซียนนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับจากระบบเกษตรมาสู่อุตสาหกรรมครับโดยมีตลาดส่งออกรองรับนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจกัมพูชาปัจจุบันนี้พึ่งพาการค้าต่างประเทศพอๆกับเศรษฐกิจไทยแล้วนะครับ ในด้านการเติบโตครับรายได้ที่แท้จริงต่อหัวนั้นโตสูงนะครับ ถ้านับตั้งแต่ปี 1998 จนถึงปัจจุบันนั้นอัตราการเติบโตสูงกว่าของไทยเราถึง 2 เท่านะครับ แล้วก็นับจากปี 2000 ถึง 2013 นะครับ GDP โตเฉลี่ยปีละ 7.9% ครับสูงเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคเลยนะครับ แล้วก็มองไปข้างหน้านะครับเศรษฐกิจกัมพูชาจะยังคงเติบโตได้สูงต่อไปครับยังอยู่ในราวๆ 7% กว่าๆต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาคต่อเนื่องต่อไปอีกครับ ในด้านความสามารถในการแข่งขันนะครับอยู่ใน เศรษฐกิจกัมพูชานั้นอยู่ในขั้นแรกของการพัฒนาครับเน้นทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็แรงงานราคาถูกนะครับ ล่าสุดครับความสามารถในการแข่งขันอยู่ในอันดับที่ 88 ของโลกครับเป็นรองบ๊วยเลยนะครับถ้าวัดในอาเซียนนะครับสูงกว่าแค่พม่าเท่านั้นเองครับ แล้วก็ถ้าดูแต่ละปัจจัยนะครับที่ส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันนั้นก็ยังตามหลังเราอยู่เกือบทุกปัจจัยครับยกเว้นด้านประสิทธิภาพของตลาดแรงงานเท่านั้นครับ แล้วก็ปัญหานะครับที่สำคัญในการทำธุรกิจในกัมพูชาครับก็ได้แก่เรื่องของคอร์รัปชันแล้วก็ความไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการครับ ในด้านของผลของการพัฒนาเศรษฐกิจต่อการกระจายรายได้และก็คุณภาพชีวิตนะครับ เรื่องแรกที่ทำได้ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของการขจัดความยากจนนะครับปัจจุบันนั้นความยากจนใน กัมพูชาก็ต่ำกว่าในพม่าต่ำกว่าในฟิลิปปินส์แล้วก็ต่ำกว่าในลาวแล้วนะครับ อัตราการว่างงานนะครับต่ำที่สุดในอาเซียนนะครับของไทยเราว่าต่ำแล้วนะครับกัมพูชาต่ำกว่าเราอีกนะครับกัมพูชาครับจ้างงาน กันเยอะจริงนะฮะปัญหาของกัมพูชาเขาจะไปอยู่ที่สภาพนะ ของ ที่ทำงานมากกว่านะครับไม่ใช่เรื่องของการว่างงานนะครับ แล้วก็การกระจายรายได้ดีกว่าไทยนะครับ วัดในอาเซียนก็อยู่ในระดับกลางๆครับ ส่วนใหญ่ CLMV จะดีหมดนะครับ เรื่องของการกระจายรายได้ แต่ว่าเรื่องของคุณภาพชีวิตนั้นต่ำนะครับ โดยรั้งท้ายเลยนะครับ แม้ว่าที่ผ่านมาจะพัฒนาขึ้นมาได้ตามแนวโน้มโลกก็ตามครับ ปัจจุบันก็ รั้งท้ายในอาเซียนครับ สูงกว่าแค่พม่าเท่านั้นเองครับ แล้วก็สุดท้ายไปดูเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับ ก็จะมีเรื่องการคลังที่การขาดดุลงบประมาณนะครับ ที่ยังเป็นปัญหาแต่ว่ายังไม่ ถึงขั้นที่จะ แย่นะครับ รวมทั้งด้านเงินตราต่างประเทศครับ ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดกับเงินทุนสำรองที่ค่อนข้างต่ำ เขาก็แก้ปัญหาโดยใช้ดอลลาร์เลยนะครับ เศรษฐกิจกัมพูชานี่ใช้เงินดอลลาร์ได้ครับ ก็แก้ปัญหาในส่วนนี้ไปได้นะครับ โดยรวมแล้วเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ยังดูดีกว่าของเวียดนามด้วยซ้ำนะครับ นี่ก็จะเป็น สรุปคร่าวๆครับ เนื้อหาที่เราได้เรียนรู้กันไปในตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศกัมพูชาครับ ก็เรียนรู้กันมา จบแล้วนะครับ ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาของชุดความรู้เศรษฐกิจอาเซียนตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในประเทศกัมพูชาครับ แต่ว่า ท่านผู้เรียนทุกท่านก็ยังสามารถที่จะไปเรียนรู้ต่อเนื่องได้นะครับใน e-learning platform ของเราที่ www.chartingthailandeconomy.com นะครับ แล้วก็ต้องสุดท้ายก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านครับ ที่จะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ AEC นะครับ จะมาแล้วครับ ปี 2015 นี้นะครับ ก็โครงการอาเซียนแชมเปี้ยนนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะคนไทยเราทุกท่านนะครับ ที่ จะเข้าร่วมไปเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จะไม่ได้เข้าไปเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะได้เข้าไปเป็นแบบ แชมเปี้ยนนะครับ ก็คือ รู้จุดเด่นรู้จุดด้อยของตัวเองครับ แล้วก็หาโอกาสสร้างโอกาสจาก หาประโยชน์นะครับ จากโอกาสที่กำลังจะเกิดขึ้นจาก AEC 2015 นี้ครับ สำหรับ ออนไลน์คอร์สในตอนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับ ในประเทศกัมพูชา ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามเรียนรู้กันมาครับ สวัสดีครับ